สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็หายไปหลายวันหน่อยนะฮะ ก็ขออภัยณที่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแอร์นะครับ Inverter นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ เป็น Inverter แต่เป็น Inverter รุ่นแรกๆ สมัยของตัวไดกินเขานะครับ เป็นแอร์ไดกิน นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาละ เพราะว่าถ้าอายุเกิน สิบ ปีนะครับ มาละครับ ปัญหาของมันจุกจิกคอมเสียมั่งแผงเสียมั่ง แต่ส่วนใหญ่ที่เจอแผงจะเสียเยอะมากนะครับ แผงเริ่มจะเสื่อมนะครับ พวกรีเลย์พวก ไอ ซี พวก cap อะไรต่างๆ ของอยู่ในวงจรของแผงเขาจะเสียนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์เนี่ย จะเสียน้อยนะฮะ จริงๆแล้วไอ้พวก Air Inverter เนี่ยคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะเสียยากมากนะครับ มันจะไม่ค่อยเอ่อ เหมือน ระบบธรรมดานะครับ ระบบธรรมดาจะชอบอคอมเสียแม็กเสียอะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ Inverter จะทนนะครับ Inverter คอมเพรสเซอร์จะทนมากนะ เท่าที่เจอมานะครับ ส่วนใหญ่แผงจะเสียนะครับ หรือไอ้พวก อ่าพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ จะมีปัญหานะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแผงกันเลยดีกว่า ก็ตัวนี้นะฮะ แผงชุดควบคุมของมันนะครับ แผงชุดควบคุมของมันนะฮะ เยอะนะครับ ตรงนี้ผมก็ซ่อมไม่เป็นนะครับ ผมก็ซ่อมไม่ได้นะครับ ของพวกนี้มันต้องเข้าศูนย์ แผงหนึ่งก็ เจ็ดแปดพัน ตัวนี้ก็ สามสี่พัน นะครับ ตัวชุด cap ตรงนี้ชุดคุมพัดลมนะครับ ต่างๆ ชุดบอร์ดของเขาชุดนี้ก็ เจ็ดแปดพัน นะครับ สรุปแล้วนะฮะ กล่องโดยรวมนะครับ ตกแล้วหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาท แต่ถ้าหมื่นกว่าบาทนะครับ กับแอร์ตัวเก่านะครับ มันเริ่มเก่า มันเริ่มผุ เห็นไหมฮะ มันก็หมดอายุการใช้งานของมันนะครับ ถ้าซ่อมไปก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้มถ้าเราไม่มีอะไร ถ้าเราไปเสียตังค์หมื่นกว่าบาทนะครับ สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะช่วงนี้แอร์ก็ไม่ค่อยได้แพงสักเท่าไหร่เนาะ อาจจะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อแล้วแต่เลือกนะครับ สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่จะดีกว่านะครับ ถ้าตู้แอร์เริ่มผุ ครีบเริ่มผุนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรั่วครับ เพราะเกิดปัญหารั่วเนี่ยเดี๋ยวมันจะจุกจิกนะครับ เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นน้ำยาออกมันจะมีปัญหานะครับ ฐานเริ่มผุ นะครับ ถ้าเกินสิบปีไปผมแนะนำให้เปลี่ยนจะดีกว่านะครับแต่ทีนี้อ่ะตัวนี้มันเป็นของอ่าโรงแรมเนาะเป็นของโรงแรมผมเป็นช่างโรงแรมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองสับดู เพราะว่าเราพอมีอะไหล่อยู่นะครับ เราพอมีอะไหล่เหมือนกัน แต่ถ้าตามบ้านคนจะไม่ค่อยมีอะไหล่หรอกเนาะก็จะใช้แอร์อยู่ตัวเดียวเลยถ้าส่วนใหญ่นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสับนะครับ ลองสับอะไหล่กันนะครับสองตัวนี้นะฮะ เพราะว่าสองตัวนี้มันขึ้นรหัสโค้ดไม่เหมือนกัน ถ้าเราเช็คโค้ดนะครับ เช็คโค้ด นะครับ กด cancel ค้างไว้ห้าวินะครับ ที่รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ ทีนี้ผมก็จะมีนะฮะพวกรหัสโค้ดของไดกินเขานะครับ ว่าจะมีบอกว่าขึ้น H เท่าไหร่ ทีเนี้ยเขาว่ารหัสโค้ดอ่ะมันก็ไม่ได้บอกเจาะจงบอกบอกว่าเฮ้ยจุดนี้นะเป๊ะๆนะเขาบอกมุมกว้างโดยรวมนะครับ ให้เราหาง่ายขึ้นนะครับ ให้เราเจอปัญหาง่ายขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกตรงเป๊ะสักเท่าไหร่นะครับ บางทีผมเคยเจอนะ บอกอีกอย่างหนึ่งพังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีนะครับนะฮะก็ อาจจะเป็นข้อมูล เล็กๆน้อยๆของไดกินเขานะครับ แต่ก็ดีนะครับก็ดีนะครับบอกมานะฮะมันเราก็ไม่ต้องไปหาค้นหาให้มุมมันกว้างขึ้นนะครับ มันก็จะแคบลงเราก็จะหาง่ายขึ้น การรหัสโค้ดของไดกินนะครับ อ่าตัวนี้ นะครับตัวนี้ แอร์ตัวนี้นะครับขึ้น เอช หก เอช หก เราก็มาดูเลยนะครับ เอช หก เอช หก เอช หก ตัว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  H นะครับตัว H ตัว H ตัว H อ่าตัว H อยู่นี่อ่าเลขหกอยู่ไหนปั๊บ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 มานี่นะครับอ่าเลขหกอยู่นี่นะครับเราก็มาอ่านดูนะครับ เราก็มาอ่านดูนะฮะตรวจวัดการจ่าย กระแส มอเตอร์พัดลม overload ล็อกผิดปกตินะครับ เอช หก นะครับตัวนี้มันเป็นชุดภายใน นะครับเอ้ยเดี๋ยวพูดทีผมจิ้มผิดเลขเจ็ด อ่า เลขหกนะครับ เอช หก นะฮะ เอช หก อ่าโทษทีนะครับอยู่นี่นะครับ นะครับ นี่ ตรวจวัด overload นะครับคอมเพรสเซอร์ผิดปกตินะครับ overload คอมเพรสเซอร์ผิดปกติก็อาจจะ มีปัญหา อ่ะ อ้าวผิดอีกแล้วโอ้ยโทษทีโทษทีโทษที โอ้ยโทษทีแหม่แม่ดีผมไปดูในกล้องแล้วแล้วแล้วมันไปจิ้มผิดขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงครับจิ้มผิดสองรอบเลยนะครับตัว H นะครับเลขหกนะครับ ตรวจวัดกระแส เกินของคอมเพรสเซอร์ผิดปกตินะครับ นะฮะก็หมายความว่าคอมเพรสเซอร์อาจจะมีปัญหานะครับ กับตัวนี้นะครับขึ้น เอช หก นะครับตัวนี้กล่องตัวไหน เอช หก กล่องตัวนี้อ่ากล่องตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับขึ้น เอช หก นะฮะตัวนี้นะ เอช หก นะครับก็ตัวนี้ขึ้น เอช หก นะคอมอาจจะผิดปกตินะครับคอมอาจจะผิดปกตินะครับคอมอาจจะมีปัญหานะฮะ เดี๋ยวเราเก็บแผงนี้ไว้นะครับเก็บแผงนี้ไว้นะครับนะฮะเซ็นเซอร์ไม่ต้องเอามานะครับเซ็นเซอร์พวกตัดต่างๆไม่ต้องเอามาเราเอาเก็บแผงมาดึงปลั๊กมาใครไม่จำไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับอ่ะผ่านไปหนึ่งอย่าง เอช หก นะครับ เอช หก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ตัวนี้น่าจะขึ้น เจ สาม นะครับ เจ สาม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เจ สาม นะครับแอร์ตัวนี้ เจ สาม มาเรามาดูแผง เจ สาม ก็หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ เจ สาม นะครับ เจ สาม นะครับ เจ สาม นะครับ นี่นะครับ อ่า อ่านว่านะครับ ทรานซิสเตอร์ ด้านท่อผิดส่งปกตินะครับ เจ สาม ตัวนี้นะอ่ะแต่ทีเนี้ยเราก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้าเรามีสมุดอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยขึ้น เจ สาม เหมือนกันอ้าวแต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มันมีหลายหน้านะฮะ ก็ทีนี้เขาก็จะมีบอกว่าอ่าชุดภายในนะครับ fan coil นะชุดภายนอก condensing นะครับเดี๋ยวเราก็มาดู เจ สาม ใหม่อ่าเรามาดู เจ สาม นะครับ เจ สาม ถ้า เจ สาม ตรงนี้เขาบอกว่าทรานซิสเตอร์เสียสายหลุดหรือหลวมแผง พี ซี บี เสีย นะครับแผง พี ซี บี เสีย นะฮะ ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราลองจะยำของ มาใส่กันนะครับเราจะยำของมาใส่กันนะครับเขาอ้างว่าแผง พี ซี บี เสีย นะครับพวกเซ็นเซอร์มีปัญหา นะครับเราก็เลยกะว่า จะเอาชุด ของตัวนี้ที่ขึ้น เอช หก นะครับที่มันอ้างว่า คอมเพรสเซอร์มีปัญหา เดี๋ยวผมจะเอาชุดแผงไฟตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวขึ้น เจ สาม เนี่ยเขาอ้างว่าแผง พี ซี บี มีปัญหานะครับ พวกเซ็นเซอร์มีปัญหานะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไอตัวเนี้ยที่ขึ้น เจ สาม เก็บ ไปก่อนนะครับ เก็บไปก่อน เดี๋ยวผมจะถอดชุดเซ็นเซอร์ชุดตรงนี้มานะครับ เพราะว่าคอมมันมีปัญหานะที่เขาอ้างไว้นะครับ และเดี๋ยวจะ ผมก็จะถอดเซ็นเซอร์กับถอดแผงมาใส่ แล้วผมก็จะไปลองดูว่ามันใช้ได้ไหม นะครับ ผมจะไปลองดูว่ามันใช้ได้ไหมนะฮะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราดูนะครับ และเดี๋ยวทีนี้ เราประกอบเสร็จ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไป test ดูนะครับ วิธีการบอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นะครับ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ กับที่เราจะยำมายำอะไร Air Inverter นะครับ เพราะว่าเรายังพอมีตู้ที่เหมือนกัน แล้วก็เอามาสับเปลี่ยนลองดูนะครับ เอามาสับเปลี่ยนลองดู แต่ถ้าบ้านใครนะครับ Inverter มีปัญหานะครับ หรือข้อมูลในการอ่ารหัสพวกนี้นะครับ เราสามารถรหัสโค้ด Daikin พิมพ์ไปหน้า Google ได้เลยนะครับ รหัสนี้ขึ้นอะไรเลขอะไรเดี๋ยวเขาจะบอกเลยนะครับ ลองพิมพ์ Google นะครับ Google มันฉลาด ลองศึกษาดูก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นรหัสอะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองโทรหาศูนย์ ลองโทรหาช่างดูนะครับ ลองคุยกับช่างนะครับ บางทีเราจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะฮะ กับพวกนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากทราบปัญหาอะไรต่างๆ ลองทักเข้ามาได้นะครับ ทางเม้นต์นะครับ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมยินดีตอบนะครับอ่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำงานต่อ ผมขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ก็กับตัว Air Daikin Inverter ตัวนี้นะครับ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ ตัว สิบ กว่าปีแล้วเนาะนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไง ก็ลองเม้นต์มาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับ สวัสดีครับ